วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของ start small นะครับ เริ่มทุกธุรกิจนะคุณแบบ คนนี่เข้าใจผิดมากเลยว่าไอเดียเจ๋งๆอะไรที่มันเป็นธุรกิจใหญ่ๆ หรือว่า อะไรที่มันเป็น Facebook อะไรอย่างเงี้ยมหาศาลมันไม่โคตรจะใหญ่เลยบริษัทเนี้ย เขาไม่ได้เริ่มอะไรจากใหญ่ๆเลยนะ มันเริ่มจากไอเดียที่แบบว่า ก็ยังไม่ค่อยจะเจ๋งเท่าไหร่ในตอนแรกๆ คือแบบแค่ได้กลิ่นเท่านั้นเองอะ Facebook ก็เหมือนกันก็แค่ได้กลิ่นว่า คนเพื่อนมันชอบ connect กันว่ะ เพื่อนมันชอบโชว์ภาพกันไหนกูลองทำอะไรให้มันเขาดูดิเหมือนกันนะ มนุษย์ส่วนใหญ่มันชอบหล่อ มันชอบมันเห็นภาพคนอื่นใหญ่แล้วมันก็แบบว่ากูคงทำไม่ได้มั้ง ผมจะสอนวิธีการให้กับคุณเลยนะคุณในทุกคน ผมเอาความลับเจ๋งๆมาให้พวกคุณฟัง เพราะตัวผมเองคุณอาจจะคิดว่าโอ้โหผม conduct วงฝรั่งใหญ่ๆตั้งแต่อายุ 20 ต้นๆนะผมก็ conduct วงฝรั่งโอ้โหแบบ ใหญ่ๆมาแล้วมีนักร้องมีอะไรเต็มไปหมดมี 300-400 คนยังเคยตั้งแต่อายุ 20 ต้นๆแล้วจะบอกได้เลยว่ามันเริ่มจากเล็กทุกอย่างมันเริ่มจากเล็กๆและดมกลิ่นไปเรื่อยๆแล้วผมอยากจะให้คุณทำอะไรก็ได้ที่เริ่มไปก่อน และเริ่มที่จะสมมติคุณมีไอเดียอะไรบางอย่าง ว่านี้มันน่าจะใช่หรือเปล่าวะให้เริ่มแบบเล็กๆอย่างที่ผมครั้งที่แล้วผมสอนบอกว่าถ้าก๊อต ผมเป็นดาราเนี่ยผมจะไม่รอหรอกว่าต้องเป็นหนังใหญ่เพราะแม่งหนังใหญ่มันไม่มาง้อคุณหรอกจริงๆแล้วนะมันข้อสำคัญมึงแม่งไปอยู่ภายใต้ความคิดคนอื่น รอให้พวกผู้บริหารค่ายใหญ่ๆของเมืองนอกเนี่ยให้มันเปลี่ยนความคิดนะยากมากมันจะคิดเรื่องอย่างเดียวเลยคือเรื่องเงินผมจำไว้เลยนะคุณทุกอย่างนะให้ตามกลิ่นกลับไปที่สุดท้ายเลยคือเรื่องเงิน เขา จะเริ่มเปลี่ยน เหตุผลอย่างเดียวที่เขาไม่เอาคนเอเชียขึ้นไปยืน โดยอย่างผมด้วยนะเขาไม่เอาบางทีจะยากมากเลยที่เอาคนเอเชียขึ้นไปยืนคุมวงฝรั่งไม่ใช่เอาผมไม่เก่งไม่พอ เขามันตามได้อย่างเดียวเลยคือเรื่องเงินเพราะว่าสปอนเซอร์เขาจะหายหมดสปอนเซอร์ที่เป็นฝรั่งเขาจะหายหมดพอมึงเอามาเอาคนเอเชียขึ้นมายืนมันไม่ฟังเลยเรื่องว่าโอ้คนนี้เก่งมากคนนี้ชนะการแข่งขันมันไม่ฟังเขาบอกว่ามันจะต้องมันเป็นเรื่องเงินอย่างเดียวคือสปอนเซอร์จะหายเท่านั้นเองเพราะว่าหน้าตาของวงมันเป็นคนเอเชียขึ้นมายิ่งเป็นคนไทยยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เข้าใจไหมยิ่งเป็นคนไทยที่แบบมันก็ยิ่งอยู่ถูกมันเป็นแบรนด์ที่ไม่มีใครคนไม่ค่อยให้ความสำคัญคนไม่ค่อยในอินเตอร์นะพูดถึงอินเตอร์มันเป็นพอพูดถึงแบรนด์ไทยปุ๊บ มันไม่ใช่เพลงคลาสสิกไม่ใช่มึงไปทำอาหารไปมึงไปนวดไปแต่ไม่ใช่ขึ้นมาเป็น มี power เหนือคนของฉัน เข้าใจไหมครับเหมือนกัน กว่าจะไปรอคนอื่นมาทำกว่าจะไปรอคนอื่นเปลี่ยนความคิดว่าสักวันนะ ฉันน่าจะเอาคนเอเชียขึ้นมาเป็นพระเอกหนังในแนวโรแมนติกไม่เกิด แต่คนเราเองจะต้องเป็นคนทำให้มันเกิดแล้วเกิดในแนวเล็กๆก่อนก็ได้เข้าใจป่ะทำอะไรไปบางอย่างที่มันอยู่ในแนวทิศทางนั้นเพราะฉะนั้นคุณถามตัวเองได้ว่าทำอะไรที่มันอยู่ในทิศทางนั้น อย่างเล็กๆขึ้นมาก่อน ในสายอาชีพของคุณเอง นะครับ อาจจะเริ่มที่จะหาจุดยืนของตัวเองที่มันแตกต่างอาจจะ ยกตัวอย่าง คนที่มาตัดผมคนหนึ่งของผมคนให้ทุกวันต่อ ตั้งแต่เป็นปีแล้วนะเขาตัด ให้ผมมาถึงบ้านเลยแล้วเขาก็เป็นคนที่ตัดเนี่ย ให้กับคนดังๆคือเขาไม่เก็บตังค์ด้วยนะไม่ยอมเก็บตังค์ผมจะจ่ายตังค์ก็ไม่ยอมเก็บเขาชื่อคุณอนันต์ แล้วก็ตัดได้ดีมากเลยแล้วก็ เขาบอกว่าเขาชอบ คนนักการเมือง หรือดาราต่างๆชอบเรียกเขาไปตัดผมให้เพราะว่า เขาตัดได้ดีอ่ะพูดตัดได้ดูแล้วสง่าดูแล้วแบบเป็นดูแล้วเท่นะครับ ผมบอกทำไมไม่เอาจุดยืนนี้ไว้เลยอ่ะ ก็คือ คนตัดผมให้เซเลบ เท่านั้น แล้วก็มี product ออกมา เขาสามารถที่จะเอาจุดยืนนี้ไว้เลย นะคุณก็ทำได้คุณนี่ก็คือเป็นถ้าคุณตัดผมคุณอาจจะเอาจุดยืนออกมาอะไรบางอย่างที่เป็นของคุณเองเลยและยังไม่มีใครทำยกตัวอย่างน้องชายผมตอนนี้ก็ทำร้านอาหารอีสานตอนนี้ก็ เริ่มที่จะเข้าใจแล้วว่าทำยังไง ทอมมี่ จุดยืนของเขาตอนแรกเฮ้ย มันน่าจะเป็นเรื่อง อาหารอีสานที่อร่อยผมว่าโอ้โหแม่งน่าเบื่อมากเลยคุณว่าคุณนะผมบอกได้เลยว่าจำไว้เลยว่าสองคำนี้ห้ามใช้ในการตลาดของคุณสองคำนี้ห้ามใช้ คำว่าคุณภาพดี กับคำว่า อร่อย สมมติถ้าคุณเป็นร้านอาหารห้ามใช้คำว่า ไม่ใช่เพราะว่าอะไรถ้าคนถามคุณว่าแล้วร้านอาหารคุณอะ มีจุดเด่นอะไร อร่อย เข้าใจป่ะนั้นเป็นเบสิก พื้นฐานสุดๆถ้ามึงพูดอย่างอื่นที่แม่งเจ๋งไม่ได้กูไม่จำอ่ะหรือของฉันนะคุณภาพดีใครๆก็มีกู พูดง่ายๆคนผู้บริโภคเนี่ยมันคาดหมายว่ามันต้องคุณภาพดีมันเหมือนกับว่าคุณตอบว่า เอาจำคำนี้ไว้เป็นตัวอย่างก็ได้ถ้าคุณบอกว่าถ้าคุณคิดไม่ออกว่า0ไป1มันหมายความว่าอะไร0ไป1อย่างนี้ ถ้าใครถามคุณว่า เนี่ยถ้าเกิดมีผู้หญิงหรือสมมติคุณเป็นผู้ชายแล้วผู้หญิง มาถามคุณว่าเธอเนี่ยมีจุดเด่นอะไร ที่ฉันผู้หญิงสวยมากเลยแล้วก็อยากจะถามว่าเขามีผู้ชายมาตามทั้งหมดเลยเธอมีจุดเด่นอะไร อ๋อฉัน มี มีไอ้นั่นอ่ะ ฉันเป็นผู้ชาย คือแม่ง basic อ่ะเข้าใจว่ามัน basic อันนี้พูดตรงๆเลยเข้าใจกันป่ะ
เข้าใจอ่ะ
หรือว่าถ้ามีผู้หญิงถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนี้เป็นเจ้าชายต้องการเป็นที่ต้องการของเหล่าผู้หญิงมากเลยแล้วตอนคุณตอบได้เวลาเนี่ยเจอหน้านางงามหมดเลยสมมติว่าเจอหน้านางงามที่ไปแข่งกันเนี่ยแล้วนางงามเขาบอกว่าสมมตินางงามที่แข่งไอ้เนี่ยชื่ออะไร
ประกวดนางงาม
ประกบนางงาม
มิส
แล้วนางงามว่า
ต่างๆนานา
อ๋อเธอมีจุดเด่นอะไร ก็ฉันเป็นคนสวย ก็ทุกคนแม่งสวยหมดอะ ไม่เป็นเรื่องที่คนทุกคนคาดหมายว่าต้องสวยมึงไม่ต้องมาพูดคำนี้เข้าใจเปล่าเหมือนกันเวลาคุณบอกว่าของของคุณ มีอะไร คุณภาพดีทุกคนพูดคำนี้หมดมึงไม่แตกต่างละแล้วมันคำที่น่าเบื่อมาก
อืม อืม
เหมือนกัน คำว่า อร่อยมึงไม่ต้องมาพูด มึงจะต้องบอกได้เลยเขาต้องมีจุดยืนชัดเจนไม่มีผงชูรสสุขภาพดีพูดน้องชายผมนะแล้วตอนนี้มีเรา ยิ่งคุยกันยิ่งมี จุดยืนแข็งเข้มแข็งขึ้น ร้านอาหารที่เซเลบมากิน เลยโอ้โหพอคิดได้อย่างเงี้ยเซเลบอีสาน มีบันไดดาราขึ้นด้วยมีบันไดดาราแล้วต้องมีอะไรมีภาพดารานี่ไปถ่ายกันใหญ่เลยคราวนี้ผม <laughs> พอเขาไปกินพอได้ get อย่างนี้นะเขาใครไปถ่ายใครไปกินร้านเขาที่เป็นคนดังๆรวมทั้งผมด้วยรวมทั้งลุงด้วยไปถ่ายเขาจะถ่ายไว้แล้วก็คือเรานี่ coaching ไว้ให้เลยนะถ่ายไว้แล้วก็แปะรูปไว้เลยติดไว้ที่บันได ติดไว้ตรงที่ผนังของทางขึ้นบันไดแล้วก็จะคือเมืองไทยยังไม่ค่อยมีคนทำนะประเภทที่ร้านอาหารที่ รอแป๊บนึง โอเคเดี๋ยวไปตัด <laughs> โอเค
บันไดดารา
บันได ร้านเมืองไทยไม่ค่อยมีคนทำ ส่วนใหญ่ก็โม้กันไปเรื่องของอร่อยร้านอาหารฉันอร่อยจัง หรือ แต่ว่าไม่เคยมีใครทำที่เป็น มาดึงดูดคนได้ว่าร้านอาหารนี้แม่งเซ็ตมีแต่เซเลบมากิน แล้วเวลาคนมีเซเลบมากินเยอะๆเนี่ยมีรูปเซเลบคุณว่าคนธรรมดาก็อยากกินป่ะ แน่นอน คนธรรมดาที่ยังไม่เป็นเซเลบแต่มีตังค์แล้วก็อยากจะไปแบบอยู่ใกล้ๆกลิ่นอายเซเลบ ชื่อนี้ขายได้เป็นแฟรนไชส์ได้เลย เซเลบ ห้ามมาไปใช้นะน้องชายผมจดลิขสิทธิ์แล้ว <laughs> เซเลบอีสานแล้วผมก็ แล้วมันสามารถมีอะไรออกไปได้ไหมเซเลบโน่นนี่เซเลบเซเลบจิ้มอะไรนะจิ้มแจ่วสมมติว่าอีกหน่อยนะเป็นเซเลบไก่ย่างเซเลบโน่นนี่อะไรมันเป็นแบรนด์ได้เลยเข้าใจเซเลบผัดไทยใช่ไหมมันเป็นแบรนด์ by วิสิตอึ้งรังสีหรือ by ทอมมี่อึ้งรังสีอะไรอย่างงี้ก็เป็นแบรนด์ของเขาได้เลยเป็นจุดยืนที่ไม่มีใครแล้วก็ตอกย้ำตลอดคือตอนนี้พอกูรู้ละคราวนี้กูโพสต์แม่งทุกวันเลยคราวนี้โพสต์ทุกวัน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 ตอกย้ำกูเจ้าของคำนี้แปลว่าอะไรคุณมี เกราะป้องกันละคุณมีเป็นมุกง่ายๆผูกขาด ต่อไปใครใครเลียนแบบ ถึงแม้คุณไม่ได้จดลิขสิทธิ์อะภาพมันชัดเจนแล้วว่า คนนี้คนแรกใครมาก็เป็นเบอร์2เบอร์3เบอร์2เบอร์3ไม่มีความหมายเลยนะเบอร์2เบอร์3นี่คือไอ้ก๊อปปี้เหมือนกับ มาม่าอย่างเงี้ยตอนนี้แม่งใครทำอะไรกิน ทำไวๆกินเงี้ยบอกว่ากินมาม่า ใครมาเบอร์แรกนี่ชนะเลยเข้าใจว่าใครมาเบอร์แรกนี่ชนะเลยเพราะฉะนั้นคุณจงเป็นคนแบบนั้นจงเป็นจองหน้าน้ำอะไรบางอย่างที่ไม่เป็นของกูเท่านั้นกูตัดผมให้เซเลบเท่านั้นกูตัดผมให้แล้วมันคนจำภาพคุณได้เข้าใจป่ะตอนนี้คนจำภาพมาได้อาจารย์ของอาจารย์ลูกศิษย์ของผมมาตั้งกี่คนก็ ทุกคนจำได้ว่า lead มาที่บัณฑิตหมด นี่แหละมันทำให้ผม strong ในประเทศนี้ นี่ผมให้ความลับธุรกิจแบบเจ๋งๆเลยนะคุณดูคลิปนี้แล้วก็ลงมือทำทันทีอย่าให้เสียของแล้วฟังบ่อยๆนะครับ แล้วเราเจอกันครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ